ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้ผมเนี่ยก็จะพาทุกคนเนี่ยมาเล่น map Evade กันนะครับทุกคนซึ่งผมเนี่ยก็ไม่ได้ มาถ่ายคลิปบ่อย มากเลยช่วงนี้ก็คือแบบ ถ่ายแค่อาทิตย์ละคลิปเองเนาะช่วงนี้ก็คือนั่นแหละไปช่วงสอบแต่ว่าวันนี้ครับ สอบเสร็จแล้วเองนะคือแบบ เพิ่งกลับจากสอบมาแล้วก็แบบมาถ่ายคลิปเลยเนาะทุกคนโอเคก็เรื่องราวจะเป็นยังไงในคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่ากดเพย์ไปเลยนะครับทุกคน มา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  รอบนี้ก็รอบนี้ขอใช้เป็นตัวละครเบคอนบ้างเนาะ ให้มันดูแบบว่าเปลี่ยนเปลี่ยนบ้างอุ้ย เปิดมาก็นี้เลยเหรอ จริงๆแบบ Evade นะครับทุกคนผมเนี่ยก็เล่นมา ทุกวันแหละเล่นกับทุกวันแต่ว่าไม่ค่อยถ่ายคลิปแบบ Evade เลยช่วงนี้ ว้ายว้ายอะไรเนี่ย ถ้าไปทางนี้เราเราอาจจะโดนมันไล่เต็มๆเลยเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอคนข้างหลังไม่น่าจะรอดว่ะ อุ้ย ตายแล้วทุกคน มันจะเล็งผมไหมเนี่ย มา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  วิ่งก่อนวิ่งก่อน ช่วงนี้ก็คือปิดเทอมแล้วก็คืออาจจะมีเวลามาถ่ายคลิปมากขึ้นนะทุกคน อืมนั่นแหละ แต่ก็อาจจะแบบเป็นวันเว้นวันก็ได้บางทีหรือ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 ไม่ก็อาจจะลงเป็นทุกวันอะไรแบบเนี้ย เอาง่ายก็คือยังถี่เหมือนเดิมมาแหละแต่เพียงแค่ว่าอาจจะเป็นวันเว้นวันก็ได้หรืออาจจะเป็นวันทุกวันอะไรแบบนี้ก็ต้องรู้อีกทีนึง ถ้าเหมือนแบบว่าแบบมันมันนี่ว่างจริงๆก็อาจจะไม่ได้ถ่ายนะครับทุกคน อุ้ยเออขอช่วยเสียคนขอช่วยเสียคน สวยแล้วทุกคนมันไล่ตาม ข้างหลังอะทุกคน ช่วยผมด้วยครับช่วยผมด้วยโอเคกำลังช่วยอยู่เนี่ย <laughs> สวยอะไรไปทางนี้ด้วยทาง ไอ้ทางนี้แหละมันจะเป็นทางที่เราเนี่ยทำให้เราเนี่ยพลาดเพราะว่า มันกว้างแล้วกว่าเราจะกลับมาได้ ถ้าเกิดเราพลาดเลยก็คือพลาดไปเลยเนี่ย ก็เหมือนกับก็เหมือนกับตอนนี้ก็เหมือนกับตอนนี้ตัวเองที่ที่ตัวเองกำลังพลาดอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวเราขอมาช่วยก่อนครับทุกคน โอเคขอบคุณมากนะครับมา ไปต่อไปต่อ ภารกิจของเราก็คือการช่วยคนให้ได้เนาะ คือเราก็ช่วยได้แหละคนนึงแต่ว่ามันแบบไม่สำเร็จไง เราแพ้ด้วยเขาก็แพ้ตามเอ้ยไม่ดิเขาเขาล้มด้วยเราก็ล้มไปด้วยไง คือก็ถือว่าไม่สำเร็จอยู่ดีแหละ ไม่ทุกคน เมื่อกี้รู้สึกเหมือนว่าตัวเองวาร์ปได้ไงก็ไม่รู้ แปลกๆก็เนี่ยเมื่อกี้ โอ้โห นี่นี่นี่เก็บอุ้ย ไม่มาใช่ปะไม่มาก็จะได้อันนี้ได้เลย ไม่มาเลยมั้ง จะได้อันนี้ได้ ปึ๊บโอเค อุ้ยทุกคนซวยแล้วมันตามมา ว้ายตาย อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราพาทุกคนเนี่ยมาดูของก่อนว่าผมเนี่ยผมมีของอะไรบ้างอ่ะเอาง่ายก็คือมีเกือบทุกอย่างตรงนี้มันจะเป็นแบบว่าหูฟังเนาะที่ผมเนี่ยกำลังใช้อยู่เนาะ แล้วก็พวกเนี้ยเออก็คือมีหมดแล้ว มีกันหมดแล้วแหละ พวกแต่พวกท่าบางท่าผมยังไม่ได้ซื้อเนาะเดี๋ยวค่อยไว้ซื้อทีเดียวนะครับทุกคน ท่าแต่ท่าก็จะราคาไม่เท่ากันเนาะ บางท่าก็แบบเป็นพันสองพันสามพัน บางท่าก็แค่สี่ห้าร้อยเนาะทุกคนนี่ก็แครี่เนาะเป็นการท่าอุ้มอ่ะซึ่งผมเนี่ยซื้อ ไว้ ทั้งหมด สามอัน นะครับตอนนี้ก็ขาดอีกสามอันที่ยังไม่ได้ซื้อ เดี๋ยวค่อยมาซื้อทีเดียวเนาะเฮ้ยทุกคนซวยแล้วมันเป็นโหมดนี้โอเคไม่เป็นไรเรามีนี่อยู่ ไฟฉายนี้นะผมรู้สึกว่าผมเนี่ยน่าจะซื้ออันที่เป็นอันนี้มา ถ้าไม่แน่ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเราซื้อมาเป็นอันนี้หรือเปล่า แต่น่าจะใช่แหละครับทุกคน มันเป็นอันแบบไฟฉายแต่เป็นไฟฉายที่เป็นรูปแบบหนึ่งอะ ซึ่งเราแบบไม่ต้องใช้ไฟฉายก็ได้แต่เราก็ยังมองเห็นอะ เออ มันจะเป็น Night Vision แน่เลยนะครับทุกคน อันนี้ไม่รู้อันนี้มันเป็นโหมดกลางคืนนี่หว่าไม่ใช่มันคนละอย่างกัน แต่ว่ารู้สึกว่ามันอาจจะสว่างกว่าที่เราใช้ไฟฉายอีกนะตอนตอนไอตอนที่เราใช้ไฟฉายอ่ะ มันก็แบบ เห็นแต่มันก็อาจจะเห็นไม่เยอะขนาดนั้นหรอก แต่ถ้าเกิดเราใช้เนี้ยมันจะเห็นแบบเยอะเยอะกว่านิดนึงอะไรประมาณเนี้ย ก็คือแบบเห็นเยอะกว่าแต่ก็ไม่ขนาดนั้นหรอก <laughs> มีคนล้มครับทุกคนเราต้องไปช่วยคนล้มก่อน แบบว่าใครรู้เกี่ยวกับไอ้ตรงไฟฉายที่ผมใช้อยู่เยอะก็ บอกด้วยนะครับทุกคนเพราะว่าจริงๆอันนี้ก็จำไม่ได้กันเพราะว่ามันก็ซื้อมาเป็นเดือนแล้วทุกคนแต่ว่า ก็คือยังไม่เคยถ่ายคลิปเลยเนาะว่าแบบเออมันมันคืออะไรอะไรอย่างเนี้ย แต่ว่าจริงๆอ่ะ มันอีเวนต์ผมเล่นทุกวันเลยเนาะทุกคนแต่ว่าไม่ค่อยมีโอกาสได้ถ่ายเท่าไหร่หรอก เพราะส่วนมากเวลาถ่ายก็คือจะไม่ได้ถ่ายตอนโหมดตอนมืดเนาะ จะถ่ายเป็นโหมดปกติทั่วไปอะแหละที่เราแบบที่แบบเล่นอะ เฮ้ยแล้วไม่เห็นคนเลยแฮะ คนอยู่ไหนกันเนี่ย คนล้มมันอยู่ฝั่งนี้หรือเปล่าใช่ปะ แต่รู้สึกว่าอาจจะไม่ใช่อุ้ย ถ้าไอ้แตงกวาอยู่ตรงนี้แสดงว่าไอ้คนก็อยู่ตรงนี้ด้วยสิเพราะว่าไม่งั้นอ่ะมันคงไม่อยู่ตรงนี้หรอก ใช่ไหมทุกคนเออ ช่วยหน่อยละกันทุกคน สวยและ แย่แล้วทุกคนสวยแล้วสวยแล้วจะพยายามช่วยนะ ขอบคุณครับที่ช่วยแต่ว่าคุณก็พยายามวิ่งโอเคครับเกมจบพอดี โอเคถือว่ารอดไปนะตอนนี้ เอาเป็นด่านนี้ดีกว่า ด่าน easy ดีกว่าครับทุกคน รู้สึกว่าด่านนี้มันจะแบบง่ายสุดแล้วมั้ง ตั้งแต่เล่นมาหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจเหมือนกันทุกคน อันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะ ผมว่าด่านนี้มันก็อาจจะแบบง่าย แต่มันก็ไม่ยากขนาดหรอก แต่ว่ารู้สึกว่ามันง่ายสุดจริงๆ ตอนตอนเล่นน่ะ เพราะว่ามันมีพื้นที่ที่แบบเราสามารถจุได้ตลอด อะไรประมาณนี้ทุกคน โอเคมาทุกคนเกมเริ่มแล้วเนาะ มามามา รู้สึกว่าที่จูมันค่อนข้างเยอะเนาะทุกคน คือแบบว่าถ้าแบบสมมติว่าเลี้ยงบอทมาตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็สามารถโอวิ่งจูออกไปได้เหมือนกันเนาะ เออ รู้สึกว่าพื้นที่น่าจะมีให้จูเยอะอยู่พอสมควร ระดับหนึ่งเลยแหละ เดี๋ยวเราคนล้มก่อนเราคนล้มเดี๋ยวเราจะไปช่วยครับทุกคน เราคนล้มก่อน แต่ประเด็นคือคนมันไม่ค่อยล้มมาสิ อุ้ย โอ้โห ไปโดนมันพอดี แล้วมันก็ไล่ไม่หยุดเลยนะ อุ้ย เกือบแล้วเมื่อกี้เกือบแล้ว เกือบโดนมันอันนี้แล้ว เฮ้ยรู้สึกไม่คนล้มไม่คนล้มไม่คนล้ม มา ช่วยเองช่วยเอง โอ้โห ขอโทษนะขอโทษจริงๆ คือแบบไม่คิดว่าจะช่วยไม่ได้ แล้วก็พยายามช่วยแล้วทุกคน แต่รู้สึกว่าก็ยังช่วยไม่ได้อยู่ดี มามามา เฮ้ยเนี่ย คนนี้ คนนี้น่าจะช่วยเราได้ เออ อุ้ย โอ้โห โดนที่เดิมยังไม่ ยังไม่ได้ไปไหนเลยโดนซะแล้ว เออ นั่นแหละ จะพยายามไปต่อจะพยายามไปต่อนะครับทุกคน ตอนนี้คือแบบมันไล่ตามไม่หยุดเลยอ่ะ อินิสบอทเนี่ย อุ้ย โอ้ตายอีกแล้ว ตายทุกรอบ โอเคครับทุกคนนี่ก็กลับมาแล้วครับทุกคน ก็ฝากทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบายครับผม คลิปหน้าจะเป็นจะเป็นแบบอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคน ไปละบ๊ายบาย